สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮาสองสาวนะคะ สาวคำพ้อยกับสาวเนยสิมาฝากถึงคนที่มักดราม่า
ค่ะ อืม
FC ที่ประสาท
อืม
ที่มักมาเว้าแซะกะแนะกะแหนบอสนกพงศกรว่า
ทำไมไม่รักลูก ทำไมไม่กอดลูก ทำไมทำเหมือนลูกแบบเปลี่ยนไปจังอ่า
อา
ทำไมไม่ทำเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา
คือบ่เฮ็ดคือเก่า คือบ่กอดอีหล่าให้คนเบิ่งจั่งซั้นจั่งซี้ พี่น้องมื้อนี้มันก็มีคลิปออกมาหลายหลายคลิปแล้ว
เออ
เวลาเขาเจอกัน
ค่ะ
เวลาอยู่นำกัน
อืม
ติดกันปานปาท่องโก๋พี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องได้เปิดใจในหม้องนี้
อืม
จั่งล่าสุดเนี่ย อ๊ะอายก็ขับมอไซค์มาที่
ใช
อ่าหม้องเขาเจ้าเป็นบ้านพักเนาะ
่ ค่ะ
ก็มีการโผกอดอืมทั้งพ่อทั้งลูก
อืม ใช่ แล้วคือพ่อจ๋าแบบรีบ อ่า เอามืออะกอดอีหล่าเลยว่า
ค่ะ
โอ้ เนี่ย เพราะว่าน้องเพิ่งกลับมาจากสารคาม อ่า เพราะว่าเมื่อวานนะคะพี่น้อง แล้วก็มาไหว้ทางปู่กับย่าเนาะ แบบว่าเป็นศาล
อืม
ศาลปู่ย่า
ค่ะ
แล้วก็ศาลพญานาคราชนั่นแหละ เออ พี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปให้ดูกัน เป็นโมเมนต์ที่แบบว่า กินใจมาก โมเมนต์ที่น่ารักมากสำหรับพ่อลูกคู่นี้ เราเห็นแล้ว อู้ อีกแล้วเหรอ กอดกันอีกแล้วเหรอ ให้แฟนคลับได้เห็นถึงความน่ารักในครั้งนี้นั่นเอง อ่ะ พี่น้องคะ แล้วก็ขออนุญาตคลิปจาก อ่า คุณแม่ปานดำนั่นเองค่ะ บอกว่าอีหลามาไหว้พระแล้วนี่ค่ะพี่น้อง แล้วดูโมเมนต์ อืม
โทรมาหายายายเลยบอกว่า เอาไหว้พระ ค่ะนู่นน่ะพ่ออยู่นู่นน่ะมาไหว้พระพ่ออยู่
ทำไมไวจัง
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตรีเนาะ
ค่ะ คือทุกคนก็ เออ ให้เบิ่งโมเมนต์
อืม เออ พอกลับมาก็เล่นกับพี่ๆ เล่นกับทุกคนที่อยู่ในวง
อยู่ในทะเลไง
อยู่ในทะเล
ตัวสีขาวๆมันอยู่ในปูนเลย
ตัวที่จองไว้อะตัวที่จองไว้
อยู่ในทะเลแล้วก็อยู่ในปูนน่ะ เมื่อกี้หนูก็ทายไปอยู่นะ
หอยแมลงภู่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ อะไร
หอยถูกแล้วหอย
หอยแต่ว่าอะไรอีก
หอยแครง
ไม่ใช่ค่ะ
ไล่มาให้หมดไล่มาให้หมด หอยที่กินคู่
เออ
ดู
ใช่
กินคู่กับผักขากับ
เอเอกระถินใบกระถินแล้วก็น้ำจิ้มอะไรน่ะ
อืมอืม อ๋อ หอยนางรม
ใช่
อืมอันนี้คือเล่นเกม
เอาลง
อา
สนุกสนานกัน
ตามันจะแบบ
ก็มาสร้างสีสันให้กับวงเสียงวิหค
อืม
แต่ว่าให้เห็นตอนที่พ่อน่ะอ้าแขนกอดลูกพี่น้อง
อืม อ่ะพี่น้องคะเบิ่งใหม่
อืม เห็นไหม คือเข้ามา เข้ามาแล้วก็ไปหาพ่อจ๋า
อืม
อันเนี้ย เออ พ่อจ๋านั่งอยู่เห็นไหมคะทุกคน
อื ม
คือมันเป็นโมเมนต์ที่แบบ สิมีซุมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าบอสก็มีหน้าที่ของเพิ่นอาอายก็มีหน้าที่ของอาอายแล้วค่
อืม แม่น ใช
นที่เข้ามาเหมือนที่เราขึ้นต้นคลิปเนี่ยคนที่จะเข้ามาแบบ
อืม
ต้องการเห็นโมเมนต์แบบนี้ทุกวันมันเป็นไปบ่ได้
ใช่ ก็จะมีบางโอกาสบางครั้งนั่นเองเนาะที่พ่อจ๋าอาจจะแบบเออคิดถึงลูก
ค่ะ
อันนี้เพราะว่าก็น้องกลับมาจากสารคามไม่ได้เจอหน้ากันก็ได้มาเจอก็คิดถึง
อ่า แมน
อ่า
อ่า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะเป็นเพียบภาพที่น่ารักที่สุดค่ะ
อืม
พ่อลูกคู่บุญขอให้เฮงๆปังๆเจริญก้าวไกลทั่วโลกนะคะมีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ อืม
บางคนก็นี่แหละมาแล้วอีหลาน้อยร้อยล้านคิดถึงมาแล้วแนะนำให้น้องไหว้ขอพรปู่ย่าพญานาคประจำเขาจะเออก็คือแบบจะเป็นการเสริมพลังให้เขาอะไรแบบนี้คนก็แนะนำเห็นไหมก็มาแล้วมาแล้วก็คือเห็นโมเมนต์น้องมาหาพ่อแล้วอะไรแบบนี้คือทุกคนคนที่เขาเข้าใจเขาก็รอแค่โมเมนต์นี้เขาไม่ได้มาตามหาตามตื้อที่จะแบบ
อืม อืม ฉันอยากเห็น ฉันต้องการที่จะเห็น
ฉันอยากเห็นฉันต้องการเห็นแล้วพอไม่เห็นก็บอกว่าบอสนกพงศกรน่ะไม่เหมือนเดิม
อืม เออ
บอสเปลี่ยนไปบอสติดคนนู้นคนนี้เออพี่น้อง
อืม นี่แหละ ก็ลองเปิดใจเบิ่งเพราะว่ามันก็มีมาให้เราเห็นเรื่อยๆเลยเนาะสำหรับโมเมนต์ที่น่ารัก
ค่ะ
แล้วแต่คุณจะเปิดเจอหรือว่าได้ติดตามบุคลากรเขาหรือเปล่า เออนี่แหละพี่น้อง
ใช่ พูดถึงโมเมนต์ของพ่อกับลูก
อืม
ไปเห็นคลิปไลฟ์สดของบอสเว้าเรื่องเพลงครู
ค่ะ อืม
ฤดูกาลนี้อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะบอสบอกบอสบอกแบบนี้เลยบอกว่าบางคนต้องดูสถานการณ์ก่อนบางคนเขาไม่ได้อินกับเรา
อืม
อืมคือบางคนมาดูหมอลำเอ้ยวงเสียงวิหกมาติไปเบิ่งวงเสียงวิหกแต่บ่ได้ไปเบิ่งอาอายกับพ่อจ๋าจังซี้พี่น้องเพิ่นก็ว่าขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับสำหรับเพลงคู่เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้อินกับเราเพิ่นบอกสั้นๆจังซี้
อืม ใช่ บางคนคือคนเข้ามาใหม่ๆเนาะ อาจจะแบบว่า
ค่ะ
เออ ทำไมคนถึงไปดูเยอะจังเลย เออ ทำไมคนถึงต้องไปดูเสียงหก
อืม
ฉันอยากไปลองดูบ้างจะเป็นยังไงกับตาเนื้อที่ฉันไปเจอ เออ บางคนเขาไม่ได้อินแหละเนาะ
บางคนเขาบอกว่าไม่ได้อินแล้วบอสก็บอกว่ามันก็มันเสียเวลาโชว์ผู้อื่นถ้าสมมุติมีเพลงคู่แต่ก็บ่ได้ว่าสิบ่มีเดะเพิ่นแค่ว่าขอดูสถานการณ์ก่อน
เออ อืม อืม อันนี้ก็ต้องรอชมรอดู
อ่า
แต่ว่าถ้าแบบเพลงอาจารย์พรน่ะ มีขึ้นแน่ๆแหละพี่น้องคะ
มีค่ะ
เนาะในการเปิดตัวในการโชว์ ก็ให้กำลังใจอีหลานั่นแหละอืม
อ่าก็แม่นเพราะว่า บอสก็ถือว่าเป็นการเว้าดักนั่นแหละ
อืม
มันเคยมี drama บ่ขึ้นนำกันมื้อเดียวก็
แม น
อ๊ะอายกับพ่อจ๋าทำไมไม่ได้ร้องเพลงคู่กัน
อ่า ไปไหน ทำไมฉันมาดูพ่อลูกคู่นี้ทำไมฉันไม่เห็นแบบโอ้โห
อืม
พี่น้องคะช่วงนั้นคือแบบ
drama กระหน่ำ
ดราม่ากันเยอะมากๆเลยว่าทำไมไม่เป็นดั่งใจที่ฉันไปดูอืม
อ่าเพราะว่าเว้าตรงๆว่าแรกๆก็ขึ้นมาเป็นคู่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
พ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นมาร้องเพลงเป็นคู่แต่หลังๆมามันก็เริ่มมีแบบเวลาที่มันคลาดเคลื่อนกันอิหยังต่างๆนานาจนมันบ่สามารถออกมาเป็นเพลงคู่ได้
อืม ค่ะ
คนที่เขาหวังคาดหวังในตรงนี้เกินไปอะเขาก็เลยเกิดความไม่พอใจเออบอสก็อืม
อืม ฉันหวังมาแหละเนาะ ฉันหวังว่าฉันต้องได้ดู แต่ไม่ได้ดูก็อาจจะแบบเสียใจ แล้วก็อาจจะนอย แล้วก็โพสต์อย่างนั้นอย่างนี้ขึ้นมาให้เราได้เห็นกัน
แม่น
นั่นเองพี่น้องนี่แหละ แล้วช่วงนี้คืออาอายสกุณาพรพี่น้องขา อ่า ยังไงล่ะ เรียนพิเศษ อืมช่วงนี้คือกำลังเข้มข้นในการ
แม่น
อ่า เรียนพิเศษกับ อ่าคุณครูทางเออ
เรียนพิเศษกับคุณครูที่จ้างมา เพราะว่า
ใช่
ถามว่าเรียนพิเศษน้องก็เรียนธรรมดาอยู่แต่ว่าบ่ทันหมู่พี่น้อง
อืม
เอาตรงตรงน้องเรียนบ่ทันหมู่
แม่น อืม
เพราะว่าน้องน่ะบ่ได้เข้าไปโรงเรียนซุมื้อซุวัน น้องเรียนออนไลน์แหน่ล่ะ น้องเฮ็ดแต่การบ้านแหน่ล่ะ จั่งซี้
อืม
มันก็เลยกลายเป็นการเรียนไม่ทันเพื่อน แล้วน้องจะขึ้น ป. หก แล้ว ปีหน้าต่อไปขึ้น ม. หนึ่ง แฮ่งคักกว่าเก่า
เออ พี่น้องคะ แล้วคำว่าขึ้นม.หนึ่ง
อืม
จะมีเวลาเหรอ เออพี่น้อง
อืมมัธยม
มันเป็นแบบว่าเหมือนกับ ก็ต้องรอดูแหละเนาะว่าน้องจะได้ไปด้วยไหม เพราะว่าเหมือนกับมันเป็นช่วงที่แบบกำลังที่จะเป็นผู้สาว ผู้เสผู้สาวขึ้นมา แล้วคือแบบ เออ เลิก อ่า หมอลำตีได้บัดนี้ ว่ามันสิเซาบ่พี่น้องอืม
แม่นมัธยมก็คือประถมบัดนี้พี่น้อง
แม่นค่ะ
ก็ต้องท่าเบิ่งว่าการจัดแจงหยังจั่งใด บอสก็จัดแจงให้น้องแน่นอน แต่ก็
อืม
เว้าถึงเรื่องทุกอย่างนั่นแหละ โมมงโมเมนต์บอสก็สิมีมาให้เห็นเรื่อยเรื่อย แต่ว่าเราก็อย่าไปคะยั้นคะยอให้เพิ่นได้แบบมันการเป็นการกดดัน
ค่ะ ใช่ อืม
อืม กดดัน
กดดันแบบฉันรอเฝ้าคอย
อืม
รอคอยว่าจะมีวันไหนโมเมนต์นี้แล้วแบบพอมันไม่มีแล้วมาเกิดความผิด
ค่ะ
เกิดผิดบังจากของแล้วมาโพสต์ด่าโพสต์เว้าผู้นั้นผู้นี้ มันไม่สมควรมันไม่ใช่นั่นเองค่ะถ้าคุณรักควร
ใช่ อืม
คุณควรแบบว่า รู้ขอบเขตในการที่เป็น FC ดีกว่าอืม
ใช่ ก็ เราก็แค่เฝ้าคอยนั่นแหละ แล้วก็จั่งเราก็มีโมเมนต์จั่งซี้มาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยเรื่อยโมเมนต์จากศิลปินหลายหลายท่านที่ถ่ายลง
ค่ะ
บางคนก็บ่เห็นบ้าง บางคนเห็นบ้าง เราก็เอามานำเสนอให้พี่น้องได้เห็นว่า
อืม
มันก็มีโมเมนต์แบบนี้อยู่เรื่อยเรื่อยค่ะ
อืมนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีข่าวคราวที่รักเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ